พี่ฉีดมาทั้งหมดกี่รอบ ตั้งแต่จน
ตั้งแต่เริ่มต้นจ้ะ จนเท่าถึงทุกวันนี้
ใช้เยอะไหมฉีดแต่ละครั้งเนี่ย
ไม่ ลาวาเราจะใช้แค่ ห้าสิบ ซีซี แมกมาเราจะใช้แค่สิบซีซี
ต่อน้ำ
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
โอ้ยก็ประหยัดนะสิ
ประหยัดค่ะ
ใช้น้อยด้วย
ไม่ได้ใช้ตัวอื่นใช้แต่ตัวนี้สองอย่างนี้
ตัวลูกดกก็ไม่ได้ใช้เหรอ
ว่าใช้อย่างนี้อย่างเดียวชุดเดียว
ตัวแปลงเพศก็ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ตัวไหนใช้แต่ตัวนี้ตัวเดียว
สองตัวที่แค่สองตัวนี่นะ
ค่ะสองตัวนี้แหละที่ใช้มาตลอดทั้งปีเลย
เขาว่ามันแพงเอามาใช้แล้วเป็นไงพี่ว่า
ก็คุ้มค่าอยู่
เหรอ
ค่ะ
กับการที่ต้องซื้อได้หลายตัว
ซื้อหลายๆตัวมาเอามาใส่มันก็มีค่าเท่าเดิมชุดหนึ่งก็หกเจ็ดร้อยเราตัดสินใจซื้อตัวนี้มาใช้ชุดเดียวจบ
อืม
ทั้งปีเลยตลอด
ไม่ต้องซื้อหลายชุด
ค่ะใช้ตลอดปีเลย
พวก พวกขวดเหนียวก็ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้ออะไรเลยใช้ชุดนี้ชุดเดียวคุ้ม
ผสมเกสรก็ไม่ซื้อ
ไม่คุ้มใช้แก่ ชุดลาม่ากับแมกมานี่ก็คือจบชุดเดียวจบ
แปลงเพศก็ไม่ต้องซื้อเลย
ไม่ แล้วก็
โอ้ยแต่อย่างนี้มันก็ประหยัดนะไม่ต้องซื้อบ่อย
ตั้งแต่หน้าฝนเพิ่งหมดไปชุดเดียว
โอ้
<laughs>
ขายของได้เป็นแสนเลยนะ
จ้า
ซื้อไปแค่ชุดเดียวสองพันห้านี่
จ้า จ้านี่แหละ นี่คือจบเลยชุดเดียว
โอ้ย กำไรไปไว้ไหนเนี่ย
สงสัยไม่รู้จะเอาไปไว้ไหน <laughs>